สวัสดีครับ ผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับ เอ่อที่ร้านเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ พี ซี หนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ที่ร้านเอ่อขออนุญาตนำเสนอพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เอ่อเป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรเนื้อทองเหลือง หน้าตักเก้านิ้วนะครับ ปีพศสองห้าห้าสองนะครับ เอ่อพระบูชามีผิวทองเหลืองแห้งเดิม ผิวสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองดูหน้าตัก นะครับ หน้าตัก หน้าตัก หน้าตักเก้านิ้วนะครับ ตักเก้านิ้วนะครับ พระ มีความสวยงามมากนะครับ ผิวทองเหลืองแห้งเดิม ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่าพระพุทธโสธรนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็ จะมีเขียน มีตราวัดโสธรแล้วก็มีเขียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพศ สองห้าห้าสองนะครับ แล้วพระบูชาองค์นี้เนี่ยจะมีการตอกโค้ดนะครับ ตอกสอเอ่อเลขที่สอหนึ่งหกห้านะครับ ท่านผิวทองเหลืองที่สวยงามมากองค์นี้นะครับ สวยงามมากเลย ปีตรงปีสร้างตรงปีสองห้าสองนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ